พระเจ้าข้าราชการตำรวจแห่งชาติลงนามในคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้พันตำรวจเอกกิติสันออกจากราชการไว้ก่อนและเช้าวันนี้ได้มีการออกหมายจับพันตำรวจเอกกิติสันกับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาขณะที่มีรายงานว่าพันตำรวจเอกกิติสันอยู่ระหว่างการหลบหนีหลังจากที่เจ้าหน้าที่เสียเรียกร้องได้สอบสวนแพทย์ที่ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ต้องหาว่าเกิดจากเหล้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านลูกปัดเนาะวันนี้เรายังรีวิวสินค้าเป็นลูกปัดจีนอยู่นะคะ แต่วันนี้จะเป็นสีขุ่นยี่ห้อของกราดบีดนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ ลูกค้าอยากดูสินค้าตัวไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เนาะ อยากดูสินค้าตัวไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าพาไปดูนะคะ
ฟังเพลงไหนเพิ่มเติมขอเข้ามาได้ในทุกๆช่องทางของทางโอนะครับในช่วงนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปถึงเรื่องราวของรายการตอนนี้ก็เดินทางถึงแล้วนะครับสำหรับละครโรแมนติกครบรสเรื่องทางลงมาถึงเพลิงทางช่องเจ็ดดูห้านะครับบทสรุปของเหตุการณ์ร้ายจะเป็นอย่างไร จะถูกคลี่คลายได้หรือไม่นะครับและเหตุการณ์ร้ายของพระนางเนี่ยจะลงเอยหรือเปล่านะครับติดตามทั้งหมดนี้ได้ในละครเรื่องเพลิงตะวันสีเพลิงเวลา
วันนี้เรายังรีวิวลูกปัดจีนอยู่นะคะ ลูกปัดจีนเนาะ หรือลูกลูกปัดทำสายคล้องแมสนะคะ ทำสร้อยแขนสร้อยคออะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สีแรกนะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ เอ บี ซี นะคะ ที่ไลฟ์สดไปก่อนหน้านี้ที่เป็นสีขุ่นเหมือนกันเนาะ อันนั้นจะเป็นยี่ห้อเอ่อ เอ บี ซี นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อกราดบีดนะคะ ที่ร้านจะมีขายสองยี่ห้อเนาะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อกราดบีดนะคะ สีแรกนะคะ สีเขียวตองเนาะ ขนาดสองมิลนะคะ ยี่ห้อกราดบีดนะคะ จะเป็นแบบนี้ ขนาดสองมิลนะคะ เขียวตองขนาดสองมิลถุงละสิบบาทนะคะ ถุงเล็กๆเนาะ ลูกค้าสามารถ จะจะได้ซื้อได้หลายๆถุงนะคะ ถุงละสิบบาทนะคะ ถุงหนึ่งเยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณยี่สิบกรัมได้เลยนะคะ ลูกค้า ถุงละสิบบาทเนาะ สีเขียวตองขนาดสองมิลนะคะ สีเขียวตองขนาดสามมิล เขียวตองขนาดสามมิลนะคะ มันอาจจะมืดมืดนิดนึงนะลูกค้า เขียวตองขนาดสามมิลนะคะ โอเค ก็เขียวตองขนาดสี่มิลนะคะ เขียวตองขนาดสี่มิลเนาะ ยี่ห้อกราดบีดนะคะสีเขียวตองมีครบไซส์นะคะสอง สามแล้วก็สี่มิลนะคะถุงละสิบบาทเนาะ ต่อไปเป็นสีเหลือบลุ้งนะคะ เป็นสีเหลือบเหลือบเงาเงาแบบนี้เนาะ สีเหลือบลุ้งขนาดสองมิลนะคะ สีเหลือบลุ้งขนาดสองมิลนะคะถุงละสิบบาทเนาะ ต่อไปสีเหลือบลุ้งขนาดสี่มิลนะคะ สีเหลือบลุ้งขนาดสี่มิล สีเหลือบลุ้งจะมีสองขนาดนะคะมีเล็กแล้วก็ใหญ่นะคะสองมิลแล้วก็สี่มิลเนาะ นี้นะคะ โอเค ต่อไปสีเหลือง สีเหลืองขนาดสองมิลนะคะ สีเหลืองขนาดสองมิล ยี่ห้อกราดบีดนะคะสีเหลืองขนาดสองมิลเนาะ โอเค ต่อไปสีเหลืองขนาดสามมิลนะคะ สีเหลืองขนาดสามมิล ยี่ห้อกราดบีดนะคะต่อไปสีเหลืองขนาดสี่มิล โอเคสีเหลืองมีครบไซส์นะคะสอง สามแล้วก็สี่เนาะ ต่อไปสีน้ำตาลทองนะคะสีน้ำตาลเนาะ สีน้ำตาลทองนะคะ ขนาดสองมิล จะเป็นสีออกน้ำตาลแบบนี้นะคะน้ำตาลช็อกโกแลตเนาะ สีน้ำตาลสองมิลนะคะ ถุงละสิบบาทยี่ห้อกราดบีดนะคะ ต่อไปสีน้ำตาลทองขนาดสามมิล สีน้ำตาลทองขนาดสามมิลนะคะ ต่อไปสีน้ำตาลทองขนาดสี่มิล สีน้ำตาลทองขนาดสี่มิลนะคะ น้ำตาลทองมีครบไซส์เนาะสอง สาม แล้วก็สี่นะคะ แบบนี้นะคะ สีต่อไปเป็นสีดำนะคะ
สวัสดีครับ ทำไมครับ ขอข้าวมาส่งครับ ครับ
ต่อไปเป็นสีดำนะคะ สีดำสองมิลเนาะ สีดำแบบนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงาเงานะ ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้นะคะลูกค้า จะเป็นแบบนี้เลย ดำสองมิลนะคะ แล้วก็ดำสี่มิลนะคะ ดำสามมิลหมดนะคะ จะมีดำสองมิลแล้วก็สี่มิลนะคะ เล็กแล้วก็ใหญ่เนาะ นี้นะคะ ดำขนาดสองมิลแล้วก็สี่มิลนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีชมพูนมนะ สีชมพูนม สองมิลนะคะ เออชมพูนมเดี๋ยวนะ ชมพูนมมีขนาดสามมิลนะคะ ชมพูนมขนาดสามมิล นี้นะคะ ชมพูนมขนาดสามมิลยี่ห้อกลาสบีดนะคะ แล้วก็ชมพูนม ขนาดสี่มิลนะคะ ยี่ห้อกราดบีดเหมือนกันนะคะ นี้นะคะ ชมพูนมจะมีสองไซส์นะคะ มีกลางแล้วก็ใหญ่เนาะสองแล้วก็เอ่อสามแล้วก็สี่มิลนะคะ ต่อไปสีส้มนะคะ สีส้มสองมิลนะคะ สีส้มสองมิลแบบนี้นะคะ สีส้มเนาะขนาดสองมิล สีส้มขนาดสามมิลนะคะ มันจะเข้มกว่าสีสองมิลนะคะ มันจะเป็นส้มอันนี้จะออกส้มเข้มนะคะลูกค้า นี่เนาะอันนี้ขนาดสามมิลนะคะ จะเป็นส้มขนาดสามมิลแบบนี้นะคะ โอเคแล้วก็จะเป็นส้มสี่มิลนะคะ นี่ก็จะเป็นส้มส้มเข้มเหมือนกันนะคะ ส้มสี่มิลเนาะ แบบนี้ โอเค ส้มมีครบสามไซส์นะคะ แต่ว่าสีจะไม่เหมือนกันเนาะ สีขนาดสองมิลจะอ่อนกว่านะคะ ต่อไปสีแดง สีแดงขนาดสองมิลนะคะ สีแดงขนาดสองมิลเนาะ ยี่ห้อกราดบีดนะคะ สีแดงขนาดสองมิล ก็สีแดงขนาดสามมิลนะคะ สีแดงขนาดสามมิลนะคะ ก็สีแดงขนาดสี่มิลจะเป็นแดงเข้มนะคะ สี่มิลจะเป็นแดงเข้มเนาะ จะคนละแดงนะคะ มีครบไซส์แต่ว่าสองกับสามจะเป็นแดงสดนะคะ สี่มิลจะเป็นแดงเข้มนะคะ โอเค อ๋อแดงมีเอ่อสี่มิลมีสองแดงนะคะมีแดงเข้มแล้วก็แดงสดนะคะอันนี้แดงสดเนาะ ตัวนี้แดงเข้มนะคะ ขนาดสี่มิลเท่ากันนะคะ โอเค ต่อไปสีเทาตะกั่ว สีเทาตะกั่วขนาดสองมิลนะคะ สีเทาตะกั่วขนาดสองมิล สีเทาตะกั่วขนาดสามมิลนะคะ สีเทาตะกั่วขนาดสี่มิลนะคะ เทาตะกั่วมีครบไซส์นะคะสอง สามแล้วก็สี่เนาะ สอง สามแล้วก็สี่นะคะ สีเทาตะกั่วนะคะ ลูกค้าสามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็สามารถแคปรูปสีที่อยากได้เนาะ แล้วก็ทักเพจหรือว่าทักไลน์แอดก็ได้นะคะ สีต่อไปสีน้ำเงินนะคะขนาดสองมิล สีน้ำเงินขนาดสองมิลนะคะ น้ำเงินยี่ห้อกราดบีดนะคะ ขนาดสองมิลเนาะ แล้วก็ขนาดสามมิลนะคะ แล้วก็ขนาดสี่มิลนะคะ สีน้ำเงินมีครบไซส์นะคะสอง สามแล้วก็สี่นะคะ ถุงละสิบบาทนะคะยี่ห้อกราดบีดเนาะ สีน้ำเงินนะคะ ต่อไปเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวขนาดสองมิลนะคะ สีเขียวขนาดสองมิล ก็สีเขียวขนาดสามมิลนะคะ ตัวนี้เป็นเขียวสามมิลนะคะ ก็จะมีเขียวขนาดสี่มิลนะคะ เขียวขนาดสี่มิลนะคะ มีสองมีสามแล้วก็มีสี่มิลนะคะ สีเขียวนะคะ ต่อไปเป็นสีฟ้านมนะคะ สีฟ้านมขนาดสองมิลนะคะ สีฟ้านมขนาดสองมิลเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นฟ้านมขนาดสองมิล ก็จะมีฟ้านม ฟ้านมขนาดสามมิลนะคะ อันนี้จะเป็นฟ้านมขนาดสามมิล ฟ้านมขนาดสามมิลนะคะ ก็จะมีฟ้านมขนาดสี่มิลนะคะ ฟ้านมมีครบไซส์นะคะ สอง สาม แล้วก็สี่เนาะ แบบนี้นะคะ ต่อไปสีครีม สีครีมขนาดสองมิลนะคะ สีครีมขนาดสองมิล ก็สีครีมขนาดสี่มิลนะคะ สีครีมมีสองไซส์นะคะ มีสองแล้วก็สี่นะคะ สองแล้วก็สี่มิลนะคะ สีครีมนะคะ ต่อไปเป็นสีขาวขนาดสองมิลนะคะ สีขาวขนาดสองมิล ก็สีขาวขนาดสามมิลนะคะ แล้วก็สีขาวขนาดสี่มิลนะคะ ขาวมีครบไซส์นะคะ สอง สาม แล้วก็สี่เนาะ สีขาวขุ่นกราดบีดสี่มิลนะคะ ถุงละสิบบาท ต่อไปสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลขนาดสองมิลนะคะ สีน้ำตาลขนาดสองมิลนะคะ แบบนี้ขนาดสองมิล ก็สีน้ำตาลขนาดสามมิลนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลขนาดสี่มิลนะคะ อันนี้จะออกเป็นน้ำตาลแดงนะคะ สี่มิลเนาะ จะออกเป็นน้ำตาลแดงนะคะ จะไม่เหมือนกับน้ำตาลสามมิลนะคะ เป็นน้ำตาลแดงแบบนี้ โอเค ก็รีวิวลูกปัดจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกปัดจีนยี่ห้อกราดบีดเนาะ จะมีสามไซส์นะคะ มีสีเอ่อมีสองมิล สามมิล แล้วก็สี่มิลนะคะ ลูกปัดจีนที่ร้านจะมีสีขุ่น สีสอดไส้ สีสอดไส้เหลือบลุ้ง แล้วก็สีเหลือบลุ้งนะคะ ลูกค้า จะมีหลายแบบเนาะ ลูกค้าก็สามารถดูย้อนหลัง ไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะ แม่ค้ารีวิวไปแล้วเนาะ อยากได้ตัวไหนก็สามารถ แคปรูปได้นะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าก็ขอตัวไปจัดออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันรีวิวพรุ่งนี้นะคะ ร้านรีวิวไลฟ์สดทุกวันนะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกัน อีกทีนึงว่าเราจะไลฟ์สดอะไรนะคะ เนี่ยวันนี้แม่ค้าขอตัวไปจัดออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ